เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ราชกิจจานุเบกษาประกาศให้ร้อยเอกธรรมนัสและนฤมลพ้นจากการเป็นรัฐมนตรี เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเรื่องให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว และแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศลงวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประกาศครั้งสุดท้ายลงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นบัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรให้รัฐมนตรีบางคนพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รัฐมนตรีดังต่อไปนี้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี หนึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ หก ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ด้านร้อยเอกธรรมนัสลาออกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปัดโดนบีบรับปัญหานายกรัฐมนตรีไม่จบรอผุดพรรคใหม่ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแถลงการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หลังยื่นใบลาออกไปเมื่อวานนี้พร้อมชี้แจงเหตุผลที่ลาออกลงนามตั้งแต่เมื่อวานนี้เพราะรู้สึกว่าอึดอัดใจกับการบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้เป็นไปตามที่คาดการไว้จึงขอกลับไปอยู่จุดเดิมเพียงสสพะเยาขอเลือกทางเดินด้วยตัวเองต้องการทำการเมืองเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองไม่ใช่มารองรับหรือทำอะไรเพื่อคนบางกลุ่มโดยจะขอต่อสู้ในเวทีการเมืองอย่างเต็มที่ซึ่งวันนี้ขอกราบขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถทำตามที่เคยประกาศไว้โดยปฏิเสธว่าโดนบีบให้ลาออกค่ะ ทั้งนี้ยอมรับว่าเดินไปในทิศทางเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่ได้ เมื่อถามย้ำว่าได้ขอโทษนายกแสดงว่าปัญหาไม่จบใช่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสยอมรับว่าไม่จบ เพราะใจของตนไม่สบายใจ เราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เรากระทำไป ซึ่งหมายความว่าเมื่อพูดด้วยเหตุด้วยผลแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ วิธีการที่ดีที่สุดคือต้องตัดสินใจด้วยตนเอง ส่วนจะยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันต่อไป ตนอาจจะไปอยู่บ้านหลังใหม่ ซึ่งบ้านหลังใหม่ที่พูดถึงอาจจะหมายถึงการสร้างเอง ส่วนจะร่วมกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะ ส่วนความสัมพันธ์กับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ยังเคารพรักเหมือนเดิม ปิดท้ายกันที่ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์คาดส่งออกโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนุนเศรษฐกิจไทยปีนี้ขยายตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอเร่งกระจายฉีดวัคซีนให้ประชาชน นายภากร ปีทัธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทย กล่าวภายในงานสัมมนาเรื่อง สุขภาพเศรษฐกิจไทยเขียวเหลืองหรือแดง ว่าตลาดทุนไทยยังคงมีความแข็งแกร่งแม้ว่าจะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยในปี หกสาม ที่ผ่านมาเป็นแหล่งระดมทุนสูงสุดเป็นอันดับ เจ็ด ของโลก อันดับ สอง ของเอเชีย และอันดับ หนึ่ง ของอาเซียน แม้เศรษฐกิจไม่ดีแต่สภาพคล่องยังดี บริษัทเอกชนเข้ามาระดมทุนต่อเนื่องการซื้อขายหุ้นและสภาพคล่องสูงจากเดิมวันละ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท เป็นวันละ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท สำหรับเศรษฐกิจไทยปีนี้คาดว่าขยายตัวได้ร้อยละหนึ่งจากปีที่แล้วติดลบร้อยละหกจากผลกระทบโควิด สิบเก้า โดยเศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้จากตัวเลขการส่งออกที่คาดว่าจะขยายตัวได้ร้อยละสิบหกค่ะ นอกจากนี้ปัจจัยสำคัญคือจัดการวัคซีนที่ให้ประชาชนเข้าถึงได้มากที่สุด เพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาเดินหน้าได้ ส่วนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกปีหน้ายังคงเปราะบางค่ะ ซึ่งหากมีการฟื้นตัวจะทำให้มีการดึงสภาพคล่องออกจากตลาด ทำให้ความผันผวนมากขึ้น จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.